สวัสดีค่ะ ชื่อนางนะคะอะตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับตัวเสื้อผ้านะคะ เป็นกางเกงยีนเสื้อผ้าแฟชั่น มีหน้าร้านนะคะ แล้วก็มีการขายออนไลน์ด้วยในทางระบบที่เป็น Facebook นะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มสนใจในตัวที่เป็น Lazada Shopee นะคะ ในส่วนของ Lazada ก็เพิ่งเริ่มมาทำค่ะ ก็เลยต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม ก็เลยมาลงคอร์สกับโปรใหม่ค่ะ ออนไลน์เนี่ยประมาณสัก ห้า ปีได้แล้วค่ะ ที่เป็นช่องทาง Facebook นะคะ ตอนนั้นคือทำแต่ช่องทาง Facebook อย่างเดียวเลย ไม่ได้มอง market อื่นเลยค่ะ Facebook เนี่ยพอเราขายไปสักพักหนึ่งตอนนี้เรามาเจอวิกฤตในเรื่องของโควิดเนาะคนมีเงินหรืออะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้ยอดมันยอดขายมันลดลง แล้วก็ในเรื่องของคอสของ Facebook เนี่ยมันค่อนข้างสูงขึ้น มันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราถ้าไปทางนี้ต่อแล้วมันเหมือนกับมันไม่คุ้มค่ากับการที่ที่เราจะต้องมาขายผ่านช่องทางออนไลน์แค่ช่องทางเดียว ก็เลยมองว่าเอ๊ะช่องทางออนไลน์อื่นอะไรบ้างที่จะสามารถที่จะผลักดันให้สินค้าเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตในเรื่องของยอดขายต่อไปได้ค่ะ เหตุผลแรกของ Lazada ก่อนเนาะเราเปิดหน้าร้านกับ Lazada มาสักพักหนึ่งแต่ว่าเราเปิดด้วยเหมือนมีคนมาชวนให้เปิดอะค่ะก็เอาสินค้าไปลงเอาไปเปิดโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ไปโฟกัสอะไรเลยเหมือนคิดว่าแค่เอาสินค้าไปลงเดี๋ยวมันคงจะขายได้เองแต่มันมันขายไม่ได้มันมันเหมือนก็จะนิ่งๆนอนๆมาเป็นปีเลย
อืม
เลยซึ่งตอนนั้นเรายังยังสนใจอยู่กับ Facebook อยู่เราก็ไม่ได้ไปดูว่าเอ๊ะเราต้องไปปรับอะไรแต่พอเราเริ่มมารู้ตัวแล้วว่าเฮ้ย Facebook มันมันไม่ใช่ช่องทางเดียวในการที่จะขายออนไลน์แล้วเราก็เลยหันกลับไปมองว่าตอนนี้เรามีหน้าร้านอยู่ที่ไหนซึ่ง Lazada เป็นตัวแรกที่เราเลือกที่จะกลับเข้าไปดูเนาะเราก็เลยไปดูว่าเอ๊ะ Lazada เขาทำอะไรบ้างมีเครื่องมืออะไรให้เราทำบ้างเราเคยได้ยินแต่เอ้ยมีแคมเปญหกหกเจ็ดเจ็ด Festival อะไรพวกเนี้ยคือเราได้ยินแต่เราไม่รู้เอ๊ะเขาไปขายกันแล้วทำกันยังไงบางคนก็บอกว่าเฮ้ยยอดขายได้เยอะมากเลย Double Day Mid Midnight Mid Year อะไรพวกเนี้ยซึ่งพอเราเห็นตรงนั้นปุ๊บเราก็เลยเฮ้ยมันต้องเข้าไปศึกษาแล้วอะมันรอไม่ได้แล้ว การที่เราต้องการที่จะ growth ด้วยความรวดเร็วเนี่ยเราจะต้องไปเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์อ่ามันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะแล้วประสบการณ์ อะไรที่ใครจะสามารถถ่ายทอดหรือบอกเราได้ว่าเฮ้ยฉันต้องการเพิ่มยอดตรงนี้ฉันควรจะทำตรงไหนเรา search เลยค่ะคืนนั้นเรานั่งทำเรานั่งจะบอกว่าวันที่วันที่วันที่เจอโปรใหม่เนี่ยเป็นช่วงเวลาดึกๆเที่ยงคืนเราอ่านรายละเอียดข้างในเราก็แชทหา แล้วก็
อืม
เฮ้ยเรารู้สึกว่าตรงนี้มันน่าจะช่วยเราได้อะเราก็เลยอ่ะงั้นลองดูหนึ่งคอร์สละกันเราก็เลยลงไป คือจากเดิมที่เราเคยขายได้แค่หลักร้อย แล้วอยู่ดีมันขยับมาเป็นหลักพัน
ครับ
แล้วอยู่ดีมันก็ขยับขึ้นมาต่อเป็นหลักหลายพัน แล้วก็เป็นหลักหมื่น เราก็รู้สึกว่า เอ้ย ช่องทางนี้มันไม่ธรรมดาแล้ว ที่ชอบเลยก็คือว่าหนึ่งมันไม่ต้องไปไปใช้เวลากับการตอบแชท อ่า มันมีช่องทางให้คนเข้ามาเลือกเข้ามาสั่งเข้ามาซื้อได้เลย ในขณะที่ Facebook อ่ะ โอเค มันอาจจะเป็นอะไรที่เข้าถึงคนได้ง่าย แต่เราต้องมานั่งตอบแชท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเราไม่ตอบเราก็ขายไม่ได้แต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับช่องทาง Lazada หรือ Shopee ที่เป็นแพลตฟอร์มอันนี้ปุ๊บ บางทีเราตื่นมาเราเจอออเดอร์รอแล้วสิเอ้ยมันมาได้ยังไง เราเริ่มมีความสนใจตรงนั้น แล้วเราก็เลยเริ่ม search หาแล้วว่าเราจะเก่งตรงนี้ได้ยังไง พอเราเห็นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงจากเริ่มต้น จากที่เราไม่รู้อะไรเลยอ่ะเริ่มมาเป็นหลักพัน พอเริ่มเรียนและเริ่มทำตามอ่ะมันเริ่มมาเป็นหลักหมื่น พอเราได้เทคนิคเข้ามาเพิ่มมากขึ้น มันเพิ่มจากหลักหมื่นขยับขึ้นมาเรื่อยๆทีนี้ค่ะ
ถึงหลักแสนในเวลาเท่าไหร่ครับ
ในเดือนเดียวค่ะ
โอ้โห
ในเดือนเดียวนี้เราเราสามารถที่จะทำยอดตรงนี้ได้ พอเรามาเจอช่องทางนี้ประกอบกับมันมีเครื่องมือและคนแนะนำเรื่องของกลยุทธ์ปุ๊บมันทำให้มันตอบโจทย์เราเลยค่ะ พอเราลงคอร์สเดียวเสร็จสิ่งที่เราต้องการต่อไปคือเราต้องการยอดขายที่เพิ่มขึ้นมันต้องทำไง แล้วก็แชทหาแอดมินต่อเลยค่ะว่าต้องทำไง
อา
คือเหมือนเรามีมีสิ่งที่ต้องการอยู่แล้ว พอเรามาปุ๊บการเรียนคือถ้ามันตอบโจทย์เราเราก็จะสนุกกับการเรียน ยังต้องการให้โปรใหม่ช่วยในการที่จะเคาะหรือแคะออกมาว่าเราตัดกลับไปบ้านเนี่ยเราจะต้องใช้เทคนิคอะไรเพื่อที่จะเพิ่มยอดขายให้ได้ตามที่เราต้องการนะคะ อยากจะบอกกับทุกคนนะคะ ยุคนี้คือมันเป็นยุคที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติม คนที่ขายออนไลน์อยู่แล้ว อย่าเพิ่งท้อแท้อย่างตอนนี้ใครๆหลายคนเอาดูอย่างร้านค้าของนางเป็นตัวอย่างนะคะ คือเราคิดว่า Facebook มันคือช่องทางที่ดีที่สุดแล้ว เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่มันมีจุดเปลี่ยนว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมีการขยายร้านเพื่อเพิ่มช่องทางอื่น เพื่อให้แต่ละแต่ละแพลตฟอร์มมันสามารถที่จะไปด้วยกัน เพื่อให้มัน growth ไปพร้อมๆกัน เราลองมาเรียนรู้ในช่องทางที่เขาเขาทำไว้อยู่แล้ว อย่างเช่น Lazada หรือ Shopee นะคะ เรามีสินค้าเรามีอะไรอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะเอามาทำร้าน แล้วก็มาเรียนรู้ในในส่วนของ Lazada หรือ Shopee เพิ่มเติม แล้วถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงกับ Lazada หรือ Shopee ก็สามารถที่จะ ติดต่อหรือว่าดูคอร์สของโปรใหม่ได้เลย โปรใหม่มีหลายคอร์สเยอะมาก เราสามารถที่จะเรียนได้ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นเลย ค่อยๆเรียน ค่อยๆทำไป จนวันหนึ่งเรารู้สึกเก่ง เราก็อยากเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเก่งขึ้นไปอีก และโปรใหม่ก็ยังมีคอร์สที่สามารถที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้และก็สามารถที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นได้ตามที่เราต้องการนะ
คืออยากให้ได้ยอดจริงๆอ่ะ คือไม่ได้สอนแค่อยากจะแค่แบบให้มาสอนแล้วจบๆอ่ะไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นแต่อยากให้ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับเรามียอดเติบโตแล้วมันก็เป็นความภูมิใจของเราด้วยว่า เออเราไม่ใช่ไม่ใช่แค่เราทำของตัวเอง แต่โจทย์ที่ยากกว่าคือการสอนให้คนทำได้ อย่างที่เราเคยทำได้ นั่นคือสิ่งที่ยากขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
ถ้าคุณสนใจความรู้ดีๆกับการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ ฝากกดติดตามแฟนเพจของใหม่นะคะ Pro ใหม่ Business School นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Follow และอยากจะให้คุณติดตาม ProMai Channel นะคะ กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกสาระความรู้ดีๆ บนโลกออนไลน์ส่งตรงจากโปรใหม่ถึงคุณค่ะ